นะเห็นหรือยังครับอย่างไอ้เสรีมันก็บอกว่าหนีศาล <laughs> หนีศาล ไปหลอกศาลครับ ดูสิครับ คนอดีตเป็นนะครับ เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับดูสิครับ ไอ้เสรีครับ ถึงว่าพรรคมึงเจ๊งก็เพราะตรงนี้แหละ มึงไม่รู้หาอะไรเลยครับ นะ หลักการบริหารหลักนะครับ มึงไม่รู้หาอะไรเลยครับ มึงไปด้อยค่าศาลได้ยังไงครับ ศาลอนุญาตครับ ให้ออกนอกประเทศได้ แต่มันก็บอกว่าไปหลอกศาล ประกันแค่นี้ 4-5 ล้านทักษิณมีเงินหมื่นล้านครับ เขาก็หนีดูสิครับมันด้อยค่าขนาดนี้ ใครเอามาต้องรับผิดชอบ มันพูดพิมพ์เดียวกันเลยครับกับไอ้เจตครับ เครือข่ายเดียวกันกับไอ้เจต นะใครเอามานะครับต้องรับผิดชอบ <laughs> ใครอนุญาตต้องรับผิดชอบนะครับเห็นหรือยัง นะ พวกนี้พวกอกหักครับ สู้ทางอื่นไม่ได้ครับท่านผู้ชม นะ สู้ทางอื่นไม่ได้เห็นไหมครับพรรคมันเนี่ยมีคนเดียวครับ แต่มันไปขอมากเกินครับเหมือนกับไอ้ลิ้มที่มันไปขอ นะครับช่องทีวีนะครับช่อง11สมัยก่อนครับช่อง11นะครับ ไปขอ นะครับจากพันตำรวจโทดร.ทักษิณสมัยที่ท่านเป็นนายก ท่านทักษิณไม่ให้ นะครับ นี่ครับ สาเหตุที่ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบระหว่างท่านทักษิณมีเรื่องนี้ครับ ไปขอช่อง11นะครับเพราะว่าช่อง11มันเป็นนะครับช่องของหลวง นะครับ จะไปให้เอกชนทำไม่ได้ครับ มันเลยโกรธฝัง หุ่นนะครับตั้งแต่นู้นนะครับโกรธพันตำรวจโทดร.แค่นั้นเองครับ แต่มันก็เอาประเทศเป็นตัวประกันครับ ขับไล่ครับ ทักษิณทำอะไรผิดหมดครับ <laughs> เห็นหรือยังครับ นะ พวกนี้เนี่ยครับ มันเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวครับ ถ้ามันไถรัฐบาลเหมือนกับ10 ปีที่แล้วได้ครับมันเงียบ คนพวกนี้ นะนี่คือนะครับ เราต้องรู้เท่าทันคนพวกนี้ครับอย่าไปให้ราคามันครับ นะโดยเฉพาะสื่อ แม้แต่ช่อง3ครับ มึงไม่เข็ดเหรอไอ้สรยุทธ์ นะมึงไม่เข็ดเหรอ ปลดพนักงานเป็นว่าเล่นเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ขนมาสิดารานะ ช่วยลุงกำนันช่วยลุงกำนันช่วยลุงกำนันครับ ถ้าไม่โง่ไม่ควายจริงๆครับ ไม่ร่วมม็อบกับลุงกำนันหรอกครับ คนโง่คนควายเท่านั้นแหละครับ ที่ไปล้มนะครับพวกปัญญาอ่อนพวกโง่พวกควายครับ คนกินข้าวเขาไม่ไปหรอกครับเหมือนคนเสื้อแดงไม่ไป นะเขาไม่ไปหรอกครับ คนเสื้อแดงเขาเรียกร้องเนี่ยครับคนทั้งประเทศได้ประโยชน์ทั้งนั้น นะคนทั้งประเทศได้ประโยชน์ครับ ไม่ใช่ว่าเรียกร้องนะครับ เห็นไหมครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งตัวครับ <laughs> เสียทั้งเวลาครับ ดาราเห็นไหมทุกวันเนี่ย ต้องไปทำสวนครับ สินใจเป็นไงครับ ทำอะไรก็เจ๊งหมดครับ พวกตลกพวกอะไรครับที่ไปขึ้นเวทีพวกดารา โอ้โหครับ นะ มันแบบ ไม่มีความรู้ถึงด้านการบ้านการเมืองครับ นี่ครับคือขยะประเทศ นะครับอีแอบกาฝากของประเทศมันไม่รู้เรื่องอะไร เพี้ยกระโดดเพี้ยจักจันครับ คนพวกนี้ประชาธิปไตย นะครับ มีรัฐบาลที่นะครับมาจากการเลือกตั้งเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน คุณต้องนะครับ คุณไม่ยอมรับคุณก็นะครับ เขามีเวลาครับ4 ปีเขาก็ไปครับ เหมือนกับทรัมป์ไบเดนเห็นไหมครับ ไบเดนก็ไปต่อไม่ได้ไง ประชาชนเขาตัดสิน แต่เขาต้องให้โอกาส ทำงานครับ นะ ทำงานเพื่อสร้างผลงาน คุณก็มีหน้าที่ไปสร้างผลงานช่วยเหลือประชาชนสิครับ นะไปเสนอแนะรัฐบาลทำนู่นทำนี่สิครับ คุณอยู่ฝ่ายค้านคุณเสนอฝ่ายค้าน นะ ไม่ใช่ว่าอาเออะก็จะเอารถถังออกมาครับแล้วพวกคุณได้อะไรผมถามนะครับ10 ปีที่แล้วหมาทั้งนั้นแหละครับไม่ได้อะไรเลยนะเห็นหรือยังครับ ดาราต้องไปทำไร่ทำนาครับท่านผู้ชมทุกวันเนี่ยนะ เห็นไหมเจ๊งหมดทำอะไรก็เจ๊ง นะครับเพราะว่าไปทำลายโอกาสของตัวเองไงครับ นะไปทำลายโอกาส นะครับ ปฏิรูปการเมืองครับเห็นไหม ผมถึงบอกว่าปฏิรูปพ่อมึงเหรอครับแบบนี้ครับ นะอยู่ไม่นานพ่อมึงเหรอครับอยู่มา10 ปีครับ เห็นหรือยังถูกหลอกทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าคนพวกนี้ครับพูดความจริงเฉพาะชื่อกับนามสกุลมัน นอกนั้นมันโกหกหมดอย่างจตุพรครับถามหน่อยครับถ้าคุณไปเดินตามก้นมันจะได้อะไร เอาถามหน่อย พรรคการเมืองมันก็มีการช่วยเหลือประชาชนมันต้องมีพรรคการเมืองครับ อย่างเพื่อไทยอย่างอุ๊งอิ๊งอย่างนี้ครับ เขา จะเข้าถึงนะครับ เงินงบประมาณครับ นะเห็นหรือยังไอ้พวกนี้มันเห่ามันพูดมันจะได้อะไรครับ นะเห็นหรือยังครับนี่คือผมอยากจะฝากให้พี่น้องคนไทยนะครับ นะ ขัดแข้งขัดขาครับโดยเฉพาะพี่น้องทางใต้ เห็นไหมครับ ได้อะไรล่ะครับ <laughs> ได้แต่นะครับ กระท่อมกัญชาทั้งนั้นแหละครับอยู่นั้น มาแล้วได้ประโยชน์อะไรครับ ผมอยากถามคนใต้นะ กระท่อมกัญชาอยู่มา10 ปีครับพี่น้องได้อะไรผมถาม ก็ได้แต่อสมนั่นนะครับ นะเป็นไม้เป็นมือไว้ครับ ระบบอสมเนี่ยอันตรายนะครับ นะ นั่นแหละครับนั่นคือหัวคะแนนพรรคใดพรรคหนึ่งตัวจริงเลยครับ นะ เพราะว่า นะครับสจหรือว่านายกอบจจะเกิดได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับ นะครับ นะ ขึ้นอยู่กับอสมครับ พรรคไหนมีบทบาทกับอสม10 ปีที่แล้วก็เห็นก็รู้นะครับ เห็นหรือยังครับ นี่คือฝากครับ สมัยหน้าให้ถล่มทลายครับปี70นะครับ นะสนับสนุน เพราะว่าท่านทักษิณเนี่ยครับอย่าลืมครับ นะ นายกอันวาต้องเอาไปเป็นที่ปรึกษาครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาพม่า นะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างครับ ดูข้อกฎหมายครับ ที่จะตัดไฟฟ้าครับท่านผู้ชมดูสิครับ นะ10 ปีที่แล้วทำไมมันไม่ตัดล่ะผมถามหน่อย นะ พวกที่มาเห่ามาหอนเนี่ยครับ กล่าวหาว่าเพื่อไทยนะครับส่ง ไฟฟ้าไปให้พวกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับพวกผลิตยาเสพติดกูถามหน่อยว่า10 ปีที่แล้ว พวกมึงทำไมไม่ตัด นะ ไม่ได้หมายความว่า10 ปีที่แล้วจะไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะมันก็มีครับ มันมีมา แต่ทำไมต้องมาใส่ร้ายกล่าวหานะครับรัฐบาลเพื่อไทยครับ นะทำไมต้องมาใส่ร้ายกล่าวหาว่าเพื่อไทยนี่ส่งไฟไปขาย นะครับส่งไฟฟ้าไปสนับสนุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ เห็นหรือยังครับ นะเพราะว่าที่ผ่านมามันไม่มีใครที่จะนะครับมีความสามารถในการที่จะไปจัดการเรื่องนั้นได้ นะเห็นหรือยังเขาถึง นะครับ นายกอันวาครับเป็นประธานอาเซียนเขาถึงเอาท่านทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาครับ นะ จะกลับหรือไม่กลับนะครับ นะไอ้สมชายมึงอย่ามายุ่งมึงอย่ามาเสือก นะครับมึงเอาตัวมึงให้มันรอดก่อนครับ นะสวก็สอบตกครับ อยู่นะครับพรรค เสรีรวมไทยนะครับ <laughs> <laughs> ขนาดอยู่กับวีรบุรุษนะครับ ไปพาให้พรรคเขาจริงอีกครับ มึงเนี่ยมันเหมาะสมอย่างเดียวครับไอ้สมชายไปเดินตามตัวเด็กกำนันกระจอก นะครับเทพเทือกครับ นะ เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ เลือกตั้งไม่สำเร็จมึงมีราคาอะไร สมชายมึงจะมาด้อยค่าคนอื่นครับ มึงเคยทำอะไรบ้านเมืองครับกูถามหน่อยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทั่วไทยทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับนะเมื่อวานคลิปตัดไปครับเมื่อวาน นะมีหลายเรื่องแต่นะครับมันตัดไปครับนะ วันนี้นะครับขอบคุณแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ